รอสักครู่เดี๋ยวให้น้องๆทานข้าวกันก่อนนะคะ อ่ะก่อนที่เดี๋ยววันนี้มีครบทุกท่านแน่นอนคุณผู้ชมได้เจอทุกท่านมีทั้งโค้ชเป้โค้ชอาร์ตน้องวิวแล้วก็น้องเมรัชนกนะคะก่อนที่จะได้เจอกันเนี่ยก่อนหน้านี้โค้ชเป้ให้สัมภาษณ์ค่ะเรื่องรอบชิงที่เราเจอกับเดนมาร์กอะค่ะคือโค้ชเป้ให้สัมภาษณ์ยอมรับนะคะว่ารอบชิงเนี่ย เราพอจะสู้เขาได้นะแต่ว่าแพ้เรื่องสภาพร่างกายแล้วก็ประสบการณ์ค่ะดังนั้นหลังจากนี้เนี่ยจะต้องยกระดับขึ้นมาอีกจะพยายามเพิ่มเปอร์เซ็นต์ชนะให้มากกว่าเดิมทั้งตัวโค้ชทั้งทีมงานก็ต้องพัฒนาไปด้วยกันค่ะคือเรามั่นใจว่าตัวเองเรามุ่งมั่นอยู่แล้วแต่ความสำคัญคือเรื่องสมาธิระหว่างแมตช์ระหว่างเกมเนี่ยโค้ชเป้บอกว่าต้องพยายามบอกให้น้องวิวเรียนรู้จากนัดชิงชนะเลิศก็คือเรียนรู้จากวิกเตอร์นั่นแหละค่ะเขาเล่น3ครั้งเขาได้3เหรียญต้องเรียนรู้จากเขาให้เยอะ นี่คือโค้ชเป้เมื่อเช้านี้นะคะหลังจากที่ลงเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิหลังจากนี้เดี๋ยวน้องวิวจะมีแข่งที่ญี่ปุ่นค่ะจะเดินทางวันที่17วันนี้วันที่7อีก10วันเดี๋ยวต้องดูสภาพร่างกายว่าสามารถเล่นได้แค่ไหนแต่ต้องไปเพราะว่าโค้ชเป้บอกมันเป็นรายการหลักที่ต้องเล่นค่ะแล้วโค้ชเป้ก็ฝากทิ้งท้ายนะคะบอกว่าขอกำลังใจ เพราะนักกีฬาเนี่ยแม้ว่าจะแพ้ก็ต้องการกำลังใจค่ะ ซึ่งแน่นอนเราคนไทยให้กำลังใจน้องวิวกันเต็มที่อยู่แล้วรวมถึงน้องเมย์ด้วยนะคะแล้วก็ทุกๆคนเลยนักกีฬาทุกคนเลย มา รอดูน้องเทนนิสใช่วันนี้น้องเทนนิสเนี่ยจะประมาณสักบ่าย 3:30นะคะตามกำหนดแล้วก็เตะในวันนี้ครบเลยเดี๋ยวรู้เลยค่ะสุดท้ายนี่จะไปจบตอนช่วงประมาณสัก 2:00 กว่านะเห็นพี่หนุ่ยเอกราชบอกค่ะ นี่รุ่น49กิโลกรัมหญิงวันนี้เชียร์น้องเทนนิสเทควันโดนะคะ น้องไบร์ทกอดถุงน้ำร้อนตลอดน้องไบร์ทหนาวค่ะ <laughs> ไบร์ทหนาวในห้องส่งนี้คุณผู้ชมไม่รู้มันหนาวมากนะคะเพราะไฟมากมายหลายดวงค่ะแล้วเขาก็ต้องรักษาเครื่อง19องศา ในห้องส่งอ่ะเนี่ยพี่ๆทุกคนเขาใส่เสื้อเหมือนเสื้อกันหนาวอ่ะเหมือนเดินทางไปต่างประเทศอ่ะทีมงานใส่กันแบบนั้นมันหนาวมากจริงๆค่ะ เลยต้องใช้กระเป๋าน้ำร้อนแล้วก็ใส่ถุงเท้าอันนี้เตรียมแล้วเตรียมแล้วฉากของเราเหรียญเงินประวัติศาสตร์แบดมินตันทีมชาติไทยโอลิมปิก 2024
มาหมดทุกอย่างอยู่ที่นี่เรียบร้อยแต่ว่า ไม่เป็นไรผมบอกให้กินข้าวก่อน
อ่ะดีค่ะ
กินข้าว
ให้น้องๆกินข้าวกันก่อน
ห้องเต็มห้องเลยตอนนี้